ก็ต้องขอกราบสวัสดีน้องๆทุกคนกันด้วยเลยนะครับวันนี้ต้อนรับเข้าสู่ช่อง D!MO นะครับวันนี้ก็จะมาสรุปอัปเดตนะครับอัปเดตมาในซีเข้ามาใหม่ตรงโซนฝั่งร้านขาย seed ตรงนี้ก็จะเป็นนี่ครับ Idle Story นั่นเองนะครับผมอ่าตรงกลางตรงนี้ก็ยังไม่หายไปไหน เพิ่มเติมเข้ามาก็จะเป็นในส่วนของตรงนี้ครับกิจกรรมที่เกี่ยวกับสถานะ Corrupted นั่นเองนะครับผมตรงนี้เลยนะคะ ตรงนี้ก็อารมณ์จะเหมือนประมาณอีเวนต์น้ำผึ้งนั่นเองนะคะผมให้เราอ่ะเตรียมผลไม้ที่มันมีสถานะเอ่อ Tangle กับสถานะ Corrupted นะคะแล้วก็มากดตรงตัว E ตรงนี้แล้วก็กดอันที่สองนะคะผมยิ่งผลไม้ของเราเนี่ยหนึ่งผลเนี่ยติดสองสถานะเนี่ยมันก็จะเพิ่มให้ทั้งสองฝั่งเลยอ่าข้างในของก็ก็จะเป็นประมาณนี้มันก็จะเอาพืชกับสัตว์มารวมไว้ในอันเดียวกันเลยตอบโจทย์สายเติมมากนี่ตรงนี้ตรงนี้เหมือนอีเวนต์น้ำผึ้งเลยที่จะต้องหาสตรอเบอรี่ที่ติด Tangle ศูนย์จุดสาม กิโลเนี่ยมาใส่กดตรงตัว E ตรงนี้แล้วก็กดอันที่สอง submit ของข้างในก็จะเป็นประมาณนี้ก็จะมีไข่แล้วก็ชิแล้วก็กล่องนะคะผมแล้วก็แท่งแท่งล่อคอรัสใช่แล้วก็มีของ Tangle ตรงนี้ด้วยก็มีเวเดซีตรงนี้แล้วก็มีสเปรย์สถานะเพิ่มเข้ามาใหม่กับเปอร์เซ็นต์ที่จะได้ก็ประมาณนี้แปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์แล้วก็นี้มีสัตว์ตัวนี้นี่สัตว์ตัวนี้ที่เขาตามหากันอยู่ผมไม่รู้ว่ามันทำหน้าที่อะไรนะเดี๋ยวทำคลิปแยกอีกทีก็อันนี้นี่นี่ในดอกไม้ตัวนี้เลยเออเอคารุเหรอใช่ไหมที่มันเหมือนผลไม้ติดเลือดปะเออประมาณนั้นซึ่งตรงเคสตรงนี้ถ้าถ้าเราไม่ทำเนี่ยรู้สึกว่าเหมือนจะเหมือนว่าฤดูกาลที่เกี่ยวกับ Corrupt เนี่ยมันจะไม่เกิดค่ะถ้าเกิดเราไม่ทำการส่ง quest ตรงนี้นะพอส่ง quest ตรงนี้มันก็จะมีต้นไม้ตรงนี้ต้นไม้ตรงนี้ก็จะเป็นจุดให้สถานะ Corrupt เหมือนกับฝั่งตรงนี้เลยแล้วก็จะมีเวลาบอกประมาณหนึ่งชั่วโมงได้เป็นอีเวนต์นั่นเองนะครับผมต่อมาก็จะมีสัตว์ใหม่เข้ามาก็จะเป็นในจิ้งจอกตัวนี้ ซึ่งถือว่าดีมากแล้วก็มีอันนี้เข้ามาด้วยตัวเจ้าตัวนี้เป็นเอ่อ Corrupted ที่จะคอยให้เราเอาไปยัดใส่สัตว์ของเราสัตว์ของเราก็จะมีความสามารถในการให้สถานะ Corrupted ให้กับผลของเรานั่นเองครับผมเพิ่มเติมตัวนี้เข้ามาก็จะมีสถานะ Corrupted เข้ามาในนี้เฉยๆแค่นั้นเองก็ประมาณนี้ครับสำหรับการอัปเดตนะเพื่อใหม่เสื้อ D!MO มาแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดสั่นกระดิ่งไว้เจอกันครับคลิปหน้าบ๊ายบายจู